จังหวัดราชบุรีจัดงานวันกุ้งปลอดสารสืบสานประเพณีของดีอำเภอบางแพครั้งที่ 12 เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 เวลา 20:30 น.นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเปิดงานวันกุ้งปลอดสารสืบสานประเพณีของดีอำเภอบางแพครั้งที่ 12 ณ ลานอเนกประสงค์ข้างที่ทำการไปรษณีย์บางแพอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีซึ่งภายในงานมีการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งลูกกรุงการแสดงนาฏมวยไทยการแสดงไทยทรงดำก็อตทาเลนต์การประกวดทำน้ำจิ้มซีฟู้ดการแข่งขันกินกุ้งการจำหน่ายกุ้งก้ามกรามกุ้งเผากุ้งยักษ์กุ้งมันหัวไข่และกุ้งเมนูอาหารนานาชนิดการจำหน่ายสินค้าโอท็อปพืชผักและผลไม้สดจากสวนซึ่งงานวันกุ้งปลอดสารสืบสานประเพณีของดีอำเภอบางแพครั้งที่ 12 นี้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมอาชีพผู้เลี้ยงกุ้งก้ามกรามสินค้าทางการเกษตรพืชผักผลไม้สินค้าผลิตภัณฑ์โอท็อปและการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านของชาวไทยกลุ่มต่างๆพร้อมทั้งการส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอบางแพและเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาท่องเที่ยวในอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีเพื่อให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายและยังเป็นการพัฒนาการส่งเสริมอาชีพรวมทั้งหารายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่สำหรับอำเภอบางแพที่สามารถประกอบอาชีพในการเลี้ยงกุ้งก้ามกรามมากที่สุดในประเทศและเป็นกุ้งที่มีคุณภาพปลอดสารตกค้างทุกฟาร์มผ่านการรับรองมาตรฐาน GAP สะอาดและปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพสามารถซื้อหาไปรับประทานอย่างปลอดภัยไร้สารพิษ
ผม ดีใจนะครับที่ได้มาเปิดงาน นะครับวันกุ้งปลอดสารสืบสานประเพณีของดีบางแพครั้งที่ 12 การที่อำเภอบางแพเนี่ยสามารถจัดงาน วันกุ้งปลอดสารเนี่ยเป็นครั้งที่ 12 ได้นะครับผมถือว่า งานนี้มันต้องมีคุณความดีบางประการที่ทำให้การจัดงานครั้งนี้ได้สืบสานมาจนถึงทุกวันนี้
นะครับแล้วก็เป็นที่น่าดีใจก็คือโรงเรียนบางแพประถมวิทยานะครับได้รับรางวัลโรงเรียนลอยพระราชทาน การประกวดมาหลายรอบไม่เคยกว่าจะประสบผลสำเร็จ
หน่วยงานรัฐและเอกชน มอบเงินและสิ่งของช่วยเหลือจากเหตุผู้ประสบภัยไฟไหม้ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 เวลา 15 นาฬิกา พันเอกเอกธนาเสลานนท์ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดราชบุรีและคณะ พร้อมด้วยบริษัท TN Group จำกัด ร่วมมอบเงินและสิ่งของที่จำเป็นให้กับนางสำเนียงสว่างจิต ผู้ประสบเหตุไฟไหม้บ้านที่หมู่ 8 ตำบลยางหัก อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี เนื่องด้วยเมื่อวันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2557 เกิดเหตุไฟไหม้บ้านของนางสาวสำเนียงสว่างจิต หมู่ 8 ตำบลยางหัก อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ทำให้ตัวบ้านและข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านได้รับความเสียหายทั้งหมด ซึ่งนางสำเนียงได้อาศัยอยู่กับหลานชายเพียงแค่2 คน ฐานะทางบ้านไม่ค่อยดีนัก ทำให้ไม่มีเงินเพียงพอสำหรับการปลูกบ้านใหม่ อีกทั้งนางสำเนียงยังเป็นสมาชิกอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ได้ดีเสมอมา ทั้งนี้ได้หน่วยงานเข้ามามอบเงินช่วยเหลือนางสำเนียงคือ บริษัท TN Group จำกัด ได้มอบเงินช่วยเหลือจำนวน 30,000 บาท หน่วยอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดราชบุรี ได้มอบเงินช่วยเหลือจำนวน 10,000 บาท รวมทั้งสิ้นเป็นจำนวนเงิน 40,000 บาท
นี่คือการช่วยเหลือเบื้องต้นหลังจากนี้ไป ผมก็จะทำต่อนะครับก็จะเชิญชวนแล้วก็ไปหามวลสมาชิกมวลชนกลุ่มอื่นที่เขามีจิตศรัทธา ให้ช่วยเหลือพวกเราอีก สิ่งที่ทำมาไปก่อนนี้ก็คือว่าขณะนี้ได้โพสต์ข้อความขึ้นไปบนเว็บไซต์ Facebook ว่าถ้ามีผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยให้บริจาคเงินเข้าบัญชีของคุณสำเนียงโดยตรง โดยที่ไม่ต้องผ่านเราเพื่อความสบายใจ ฉะนั้นก็ไปเช็คเงินบ้างนะเผื่อมีคนโอนเข้ามา <laughs> แต่วันนี้ก็เป็นเงินสดนะครับก็ขอมอบไว้ให้เลย
วันพืชมงคล ประวัติวันพืชมงคล วันพืชมงคล หรือพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ โดยวันพืชมงคลของปีพุทธศักราช 2557 ตรงกับวันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 ขึ้น 11 ค่ำ เดือน 6 ปีมะเมีย วันพืชมงคล เป็นวันกำหนดพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ เป็นพระราชพิธีเก่ามาแต่โบราณ ที่เสริมสร้างขวัญและกำลังใจแก่เกษตรกรของชาติ เพื่อเป็นการระลึกถึงความสำคัญของเกษตรกรที่มีต่อเศรษฐกิจไทย โดยมีการจัดพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ มีสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ซึ่งพระราชพิธีนี้จะกระทำที่ท้องสนามหลวง ประกอบด้วยสองพระราชพิธีคือ พระราชพิธีพืชมงคล และพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ พิธีพืชมงคล เป็นพิธีทำขวัญเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆ เช่น ข้าวเปลือกเจ้า ข้าวเหนียว ข้าวฟ่าง ข้าวโพด ถั่ว งา มัน เผือก เป็นต้น มีจุดมุ่งหมายที่จะให้เมล็ดพันธุ์เหล่านั้นปราศจากโรคภัย และให้อุดมสมบูรณ์เจริญงอกงามดี พิธีแรกนาขวัญ เป็นพิธีเริ่มต้นการไถนาเพื่อหว่านเมล็ดข้าว มีจุดมุ่งหมายที่จะให้เป็นอายัดสัญญาณว่า บัดนี้ฤดูกาลแห่งการทำนาและเพาะปลูกได้เริ่มขึ้นแล้ว พระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ แต่เดิมมาทำที่ทุ่งนาพญาไทเมื่อได้มีการฟื้นฟูพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญขึ้นใหม่ จึงได้มีขึ้นที่ท้องสนามหลวง ทั้งนี้วันแรกนาขวัญเป็นวันสำคัญของชาติ คณะรัฐมนตรีมีมติให้หยุดราชการ1วัน และมีประกาศให้ชักธงชาติตามระเบียบทางราชการ พระราชพิธีพืชมงคล เป็นพิธีทำขวัญพืชพันธุ์ธัญญาหาร ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงอธิษฐานเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของพันธุ์พืชธัญญาหารแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งข้าวที่นำเข้าพิธีพืชมงคลนั้นเป็นข้าวเปลือก มีทั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียว นอกจากนี้มีเมล็ดพืชต่างๆรวม 40 อย่าง แต่ละอย่างบรรจุถุงผ้าขาว นอกจากนี้ยังมีข้าวเปลือกที่หว่านในพิธีแรกนา บรรจุกระเช้าทองคู่หนึ่งและเงินคู่หนึ่ง เป็นข้าวพันธุ์ดีที่ปลูกในสวนจิตรลดา พระราชทานมาเข้าพิธีพืชมงคล โดยพันธุ์ข้าวพระราชทานนี้จะใช้หว่านในพระราชพิธีแรกนาส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งที่เหลือ ทางการจะบรรจุซอง แล้วส่งไปจ่ายแจกแก่ชาวนาและประชาชนในจังหวัดต่างๆ ให้เป็นมิ่งขวัญและเป็นสิริมงคลแก่พืชผลที่เพาะปลูกในปีนี้ ทั้งนี้พระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญในปัจจุบันนี้ ได้ดำเนินตามแบบอย่างโบราณราชประเพณี เว้นแต่บางอย่างได้มีการดัดแปลงให้เหมาะแก่กาลสมัย อาทิ พิธีของพราหมณ์ก็มีการตัดทอนให้เหลือน้อยลง พระยาแรกนาก็ให้ตกเป็นหน้าที่ของปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ส่วนเทพีนั้นคัดเลือกจากข้าราชการสตรีโสดในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระดับ 3-4 ขั้นโทขึ้นไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรพระราชพิธีทุกปี มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ทูตานุทูตและประชาชนได้มาชมการแรกนาเป็นจำนวนมาก สำหรับการประกอบพิธีนั้นก็จะถูกกำหนดขึ้นโดยโหรหลวง ในระหว่างพิธีอันสวยงามนี้ก็จะมีการทำนายปริมาณน้ำฝนในช่วงฤดูฝนที่กำลังจะมาถึง แล้วพระยาแรกนาก็จะทำการเลือกผ้าสามผืนที่มีความยาวต่างขนาดกัน ผ้าทั้งสามผืนนี้จะดูคล้ายกัน ถ้าพระยาแรกนาเลือกผืนที่ยาวที่สุด ก็ทายว่าปีนี้ปริมาณน้ำฝนจะมีน้อย ถ้าเลือกผืนที่สั้นที่สุด ทายว่าปีนี้ปริมาณน้ำฝนจะมาก และถ้าเลือกผืนที่มีความยาวปานกลาง ทายว่ามีปริมาณน้ำฝนพอเหมาะ หลังจากสวมเสื้อผ้านุ่งเรียบร้อยแล้ว พระยาแรกนาก็จะไถลงไปบนพื้นที่ท้องสนามหลวงด้วยพระนางคันสีแดงและสีทอง ซึ่งลากโดยพระโคผู้สีขาวตามขบวนด้วยเทพีทั้งสี่ผู้ ซึ่งหาบกระเช้าทองและกระเช้าเงินที่บรรจุด้วยเมล็ดข้าวเปลือก นอกจากนี้ก็จะมีคณะพราหมณ์เดินคู่ไปกับขบวน พร้อมทั้งสวดและเป่าสังไปพร้อมกัน เมื่อเสร็จจากการไถแล้ว พระโคก็จะได้รับการป้อนพระกยาหารและเครื่องดื่ม7ชนิดคือ เมล็ดข้าว ถั่ว ข้าวโพด หญ้า เมล็ดงา น้ำ และเหล้า ไม่ว่าพระโคจะเลือกกินหรือดื่มสิ่งใดก็ทายว่าปีนี้จะอุดมสมบูรณ์ด้วยสิ่งที่พระโคเลือกนั้น สำหรับพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญประจำปี 2557 นี้ ผู้ทำหน้าที่พระยาแรกนาคือ นายชวลิตชูขจร ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เทพีคู่หาบทองได้แก่นางสาวพัชระลาภผล นักวิชาการประมงปฏิบัติการกรมประมง นางสาวกาญจนามาลัยกฤษณชาลี นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการสำนักงานเศรษฐกิจ เทพีคู่หาบเงินได้แก่ นางสาวจารุรัตน์พุ่มประเสริฐ นักวิชาการเกษตรชำนาญการกรมวิชาการเกษตร นางสาวทิคำพรสุทธิฤทธิ์ นักวิชาการเกษตรชำนาญการกรมการข้าว พระโคแรกนาและพระโคเสียงทายได้แก่ พระโคฟ้าและพระโคใส พระโคสำรองได้แก่พระโคมั่นและพระโคคง พันธุ์ข้าวพระราชทานและพันธุ์พืชที่นำมาใช้ในงานพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ กรมการข้าวได้ขอพระราชทานพันธุ์ข้าวทรงปลูกในฤดูนาปี 2557 ทั้งข้าวนาสวนและข้าวไร่ ซึ่งมีคุณลักษณะและความโดดเด่นในด้านต่างๆจำนวน 11 พันธุ์ รวมน้ำหนักเมล็ดพันธุ์ข้าวทั้งสิ้น 2,082 กิโลกรัม ประกอบด้วย ข้าวนาสวนจำนวน 8 พันธุ์ ได้แก่ ประทุมธานี 1 สังหยดพัทลุง ขาวดอกมะลิ 105 กข49 กข412 กข31 กข47 และกข6 ข้าวไร่จำนวน 3,000 ได้แก่ พันธุ์ดอกพยอม พันธุ์สิวแม่จันและพันธุ์ลืมผัว ผลเสี่ยงทายผ้านุ่งว่า น้ำน้อย นาในที่ลุ่มจะได้ผลบริบูรณ์ดี แต่นาในที่ดอนอาจเสียหายบ้าง ได้ผลไม่เต็มที่ ผลการเสี่ยงทายแรกนาขวัญ พระโคกินน้ำหรือหญ้า ทำนายน้ำท่าจะบริบูรณ์พอควร แต่น้ำน้อย นาในที่ลุ่มได้ผลดี ผลการเสี่ยงทายในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญปรากฏว่า พระโคได้กินน้ำหรือหญ้า พยากรณ์ว่า น้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควร ธัญญาหาร ผลาหาร ภักษาหาร มังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ และในการเมื่อเสร็จพิธีแล้ว ประชาชนจะพากันแย่งเก็บเมล็ดข้าวที่หว่านโดยพระยาแรกนา เพราะว่าเมล็ดข้าวนี้ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันจะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์และความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่มีไว้ในครอบครอง ชาวนาก็จะใช้เมล็ดข้าวนี้ผสมกับเมล็ดข้าวของตน เพื่อให้พืชผลในปีที่จะมาถึงนี้อุดมสมบูรณ์